สวัสดีครับสวัสดีครับนะวันนี้ครับเรามาเปิดนะครับ เปิดลุ้นโชคนะฮะหมวกอุ่น3ลุ้นนะครับ แล้วก็รุ่นมงคลมหาเศรษฐีอีก9ลุ้นนะครับ วันนี้เรามาเปิดประมาณ12องค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะถ้าพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรนะ ที่น้องขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะวันนี้ก็มีสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องครับนะฮะขออนุญาตแกะเลยนะครับนะวันนี้มีทั้งหมด12องค์นะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะพี่นะครับน้องขออนุญาตเปิดนะองค์ที่1กันเลยครับนะ องค์ที่1นะครับขออนุญาตเปิดออกมาครับนะเป็นรุ่นหมวกอุ่นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแม่ตาครับโอ้โหรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อชุบบูโรเดียมครับ นี่ครับเลขค้นเบอร์37นะครับ โอ้โหพี่ รายการนี้สวยครับนะฮะรายการนี้นะ สวยเลยนะครับ ชุบบูโรเดียม มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋านะฮะเลขโค้ดเบอร์37ครับนะองค์ที่1พี่นี่ฮะ องค์นี้ขอที่700บาทนะครับองค์นี้ผมขอที่700บาทนะครับนี่ฮะชุบบูโรเดียมนะครับนะรายการนี้นะครับ นี่ฮะ มาดูต่อองค์ที่2นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่12นะครับนะโก หมวกอุ่น5ลุ้นนะครับ แล้วก็ เหรียญไข่มงคลมหาเศรษฐีนี่อีก15ลุ้นนะครับหมดแล้วนะครับชุดนี้หมดแล้วนะครับลุ้นไม่มีเหลือแล้วนะครับนะ นี่ครับมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนิดหนึ่งครับ รายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อนวะนะครับหน้ากากสามกษัตริย์หมวกทององค์เงินจีวรนาคครับโอ้โห สุดจัดนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดจัดนะรายการนี้นะ นะฮะ โอ้โหพี่ รายการนี้ครับนะเป็นเนื้อนวะนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โหพี่ดูด้านหลังครับนี่ เลขค้นเบอร์34นะครับ นี่ครับผมสามารถซูมให้พี่ดูได้เลยนี่ฮะ เลขค้นเบอร์34นะครับรายการนี้นี่ฮะ นี่ครับนะเนื้อนวะนะครับรายการนี้ผมขอที่800บาทพอฮะ นะผมขอที่800บาทพอนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับ นะฮะขออนุญาตแกะเลยนะรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับเปิดออกมาพี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้ออับาก้าหน้ากากนวะเต็มวงในพี่โอ้โห อีกหนึ่งรายการที่เด็ดนะครับต้องขออนุญาตตัดนะฮะ นี่ฮะต้องขออนุญาตตัดนะพี่นะฮะ โอ้รายการนี้สวยเลยโอ้พี่ สวยเลยครับนะมีมิติมากครับรายการนี้ นะครับเลขค้นเบอร์21พี่จ๋านี่ฮะเลขค้นเบอร์21นะฮะนี่ครับ นี่ฮะสวยเลยพี่นี่ โอ้โห รายการนี้หน้ากากนวะข้างในนะครับนะ รายการนี้น้องขอแค่600บาทพอพี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่4ครับ รายการที่4นะครับน้องขออนุญาตเปิดออกมาเลยครับ รายการที่4นะครับขออนุญาตแกะออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากสองกษัตริย์ครับ โอ้โห แต่ละรายการครับเป็นชนวนน้ำทองครับ ชนวนโดนน้ำทองครับ โอ้โห ช่ำๆครับหน้ารายการนี้ช่ำๆเลยครับ นี่ฮะ โอ้โหเลข code number นี่114นะ เลข code number 114นะฮะรายการนี้ผมขอแค่600 บาท นะครับรายการนี้ขอแค่600 บาทพอพี่นะฮะรายการที่4นะครับต่อมาเป็นรายการที่5ครับพี่ชายนะครับรายการที่5ครับองค์สุดท้ายของหมวกอุ่นนะครับ องค์สุดท้ายของหมวกอุ่นนะครับ รายการที่5นะครับขออนุญาตแกะเลยนะครับ โอ้โหรายการนี้เปิดมาเนื้อนวะหน้ากากเงินพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ นี่ครับนวะหน้ากากเงินรายการบนสุดนะครับนี่พี่ เลข code number 15ครับ นี่ฮะเลข code number 15นะครับรายการนี้ขอที่800 บาทพอพี่นะครับขอที่800 บาทพอพี่นะฮะรายการบนสุดนะครับเลข code number 15พี่นี่ฮะสวยๆเลยครับรายการที่5นะครับนี่ฮะ โอ้โหนี่นะเดี๋ยวมาลุยกันต่อพี่รุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นเหรียญมงคล มหาเศรษฐีครับนะมาลุยกันต่อพี่นะฮะ เรามาลุยกันต่อครับพี่ชายครับต่อไปนี่ครับเป็นรุ่นมงคลนะฮะนี่เป็นรุ่นมงคลมหาเศรษฐีนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับรายการนี้นะฮะรายการที่6นะครับ มาครับรายการที่6นะครับขออนุญาตเปิดเลยนะ รายการที่6นะครับการแกะมาพี่นะครับมาเป็นดูครับนะว่าเป็น รายการอะไรครับ รายการที่6เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้นะเป็นเนื้อทองทิพย์แน่นอนนี่ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาโบครับนี่ ครับขออนุญาตดูเลข code number นะครับ เลข code number 51ครับนี่ครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับรายการนี้350 บาทครับนะมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่7ครับรายการที่7เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองทิพย์เลข code number 22ครับ เลข code number 22พี่โอ้โหองค์นี้สวยเลยนี่ครับรายการนี้สวยเลยครับนะฮะรายการนี้350 บาทนะครับจัดไปพี่นะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8ขออนุญาตเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้ครับเป็นเหรียญประกบ2หน้านะพี่จ๋าโอ้โห สวยเลยครับนะรายการนี้สวยครับนะ ฮะผมคิดราคาเดิมนะพี่นะฮะคิดได้ราคาเดิมครับรายการนี้ครับประกบ2หน้า เมื่อวานนะครับเมื่อวานเปิดเป็นงาน แบ็คโรเดียมหรืองานอะไรที่อย่างครับผมเปิดแบบ800ครับนะ แป๊บเดียวพี่ๆก็ปิดให้เลยนะครับนี่ นะครับเพราะเป็นรายการนี้ครับนะถ้าทำง่ายพี่ผมเชื่อเลยว่าทำมาเยอะแล้วนะครับแต่รายการนี้ครับแต่หายากนี่ฮะ นี่ครับโอ้ยสวยนะ นี่ฮะ นี่ครับพี่ นะครับสวยเลย นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะผมขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่800 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์21ครับนะฮะ นะครับรายการที่เลขโค้ดเบอร์21ครับลงยาแดงด้านหลังด้วย นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนี่ รายการนี้ขอ800ครับเหรียญ2หน้าประกบนะครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ขออนุญาตเปิดนะครับโอ้โหพี่ รายการนี้ครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อ2กษัตริย์ครับนี่ เลขโค้ดเบอร์24ครับเนื้อ2กษัตริย์นะครับรายการนี้ผมคิดแค่400 บาทพอพี่ชายนะครับคิดแค่400 บาทครับ2กษัตริย์นะครับต่อมาครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10ครับ นะขออนุญาตเปิดแค่15ลุ้นนะพี่นะ เปิดแค่15ลุ้นนะครับถ้าใครจะลุ้นลุ้นได้นะครับในลุ้น350 บาทนะครับ3ลุ้น 1,000 บาทนี่รายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้ออะไรพี่ เลขโค้ดเบอร์38นะครับนะทองแดงมันปูนะ รายการที่350 บาทครับ ต่อมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดออกมาพี่ชายนี่ครับ โอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรเอ่ย เลขโค้ดเบอร์89นะครับเนื้ออะไร เลขโค้ดเบอร์89ครับ นี่ฮะรายการนี้ผมขอ300 บาทพอพี่นี่ครับ300 บาทปิดให้เลยนะครับรายการที่11นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่13ครับ12ครับ รายการที่12ขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โห รายการที่2ครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาม่วงครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงลมดำลงยาม่วงครับ นี่ฮะรายการที่350 บาทพี่ชายเลือกดูได้นะครับ3องค์ 1,000 บาทนะครับมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการที่13นะฮะ รายการที่13ครับ เปิดออกมาครับ ภาพโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย เนื้อนวะนะครับ โอ้เนื้อนวะลงยาน้ำเงินพี่ได้โค้ดเบอร์14หน้ากากเงินนี่ นวะหน้ากากเงินครับโอ้โหสวยๆเลย นะครับรายการนี้สวยเลยนะครับ นี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันเนื้อนวะขอ600 บาทพอครับหน้ากากเงินแท้นะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการที่14ครับ รายการที่4ขออนุญาตเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้ลงยาฟ้านะของทิพย์ลงยาฟ้าครับรายการนี้350 บาทครับเดี๋ยวมาดูเลข code number นะครับ เลข code number อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่เห็นอีกแต่ก็ตัดให้พี่ดูนะครับ เลข code number องค์ที่14นะครับมาดูนะครับ นะฮะถ้าแกะซีปุ๊บโอ้โหพี่ดูนะครับผิวยังสวยเลยครับเลข code number 49ครับ เลข code number 49พี่350 บาทปิดกันเข้ามาได้นะครับต่อมาครับองค์ที่15พี่ องค์ที่15เปิดขึ้นมาครับ ปั๊บโอ้โห รายการนี้ครับเป็นลงยาชมพูครับเนื้ออัปปาก้าซาตินครับ อัปปาก้าซาตินลงยาชมพูครับ นี่ฮะขออนุญาตตัดนะครับนะ นี่ครับโอ้โห ยังสวยครับนะเลขโค้ดเบอร์36รวมกันได้9ครับรายการที่350นะฮะสีชมพูนะครับต่อมารายการที่16ครับ รายการที่16เปิดออกมาครับ โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงครับมันปูเลขโค้ดเบอร์21ครับ รายการนี้พอขอ300 บาทพอพี่นะฮะรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17ครับ รายการที่7นี้เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย เนื้อทองแดงลมดำเลขโค้ดเบอร์42ครับลงยาเหลืองแดงครับโอ้โห350 บาทครับรายการที่17ครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่18ครับเนี่ยฮะ นะครับเหลือ2องค์ท้ายพี่นะฮะใครจะเอาลุ้นก็มีอยู่2ลุ้นนะพี่นะหมดแล้วครับ เปิดขึ้นมาครับรายการที่18ครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นนวะต่อ9รอบหน้ากากเพชรเสมือนจริงครับเลข code number 18รวมกันได้ ไอ้17รวมกันได้ไปครับ โอ้โห รายการนี้ก็หน้ากากเพชรครับตอก9รอบครับเนื้อนวะโลหะครับนี่จัดไปพี่รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับเนื้อนวะนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่19เอาอันนี้ผมออกขอออกอันนี้เปิดแค่19พอเดี๋ยว อันเนี้ยผมเอาไว้ให้ลุ้นแล้วกันนะครับเพราะเหลือลุ้นอันนึงเหลือลุ้น3องค์นะครับลุ้นได้ชุดหนึ่งนะครับนะใครจะปิดลุ้นทักมาได้เลยนะครับมีให้ชุดเดียวนะครับ3ลุ้น 1,000 บาทมาเปิดองค์นี้ครับองค์ที่19เปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ย เลขโค้ดเบอร์33เนื้อทองแดงมันปูครับนะลงยาโบ นะฮะรายการที่350 บาทครับ สำหรับ EP นี้ครับมีแบ่งปันพี่น้องนี่ครับนะ19 รายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ